งานของผมคือน่าจะเป็นคนแรกๆที่แบบทำ dipper ทำมือของสกลนคร เราก็มีแรงบันดาลใจต่อคนอื่นว่า เขาก็ยังทำได้เขาก็ยังอยู่บ้านได้นะ ก็เห็นแรงบันดาลใจเราก็ส่งต่อให้เขา ผมนายสุติพงศ์ศรีไกรพัก ชื่อเล่นต้น อยู่บ้านพุทธปะโหลตำบลเตางอยอำเภอเตางอย จังหวัดสกลนคร ดินจี่เสรีไทยนี่คือนิยามของผมคือดินจี่ก็คือการที่ดินมันก็ความหมายจากข้าวจี่หรือดินแต่เอาไฟไปเผาก็เหมือนการจี่ให้ นิยามภาษาอีสานจี่นะคือเผา เสรีไทยคือ นิยามคือบริเวณสกลนครมีเรื่องราวของแบบกลุ่มกองกำลังพัฒนาชาติไทยก็เป็นลูกหลานชอบเรื่องแบบนี้อยู่ก็เลยเอามามิกกัน ไปเอาดินจากดินบริเวณแอ่งสกลเพราะว่ามันเป็นบ่อเกลือสมัยแต่ก่อนนะครับดินมันมีความเค็มและก็แร่เหล็กบางอย่างที่มันอยู่ในความเค็มมันมีโซเดียมความมันวาวในดินแล้วก็มีอำเภอพวก อากาศอำนวย ลุ่มแถวแม่น้ำสงครามแม่น้ำยาม รอยต่อถึง อำเภอศรีสงคราม แถวนั้นมันมี เตาเผาโบราณมีแร่ถลุงเหล็กพวก โครงสร้างที่ ว่าคนเคยเห็นเครื่องปั้นดินเผาแต่ก่อน คือเอามาเพราะว่าเราขุดดินที่มันแห้งเราก็ต้องเอามาทำบนการ process คือเอามาใส่เครื่องมานวดนวดไปก้อนไปก้อนมาแล้วค่อยมาปั้นปั้นขึ้นรูปขึ้นรูปมันมีหลายวิธีขึ้นรูปแบบเครื่องขึ้นรูปแบบมือขึ้นรูปใช้เวลาแบบเฮ็ดเซตภายในวันสองวันแล้วก็ให้มันคายให้อากาศมันคายให้มันแห้งก่อนแล้วค่อยไปเผา เผาก็มีสองแบบเผาบิสกิตก่อนเผาครั้งแรกนะให้ความคงทนแล้วค่อยไปเผาเคลือบ มีความน่าสนใจคือ มันเผาไฟสูงได้ อย่างไม่ต้องเคลือบแล้วก็เนื้อแก่งเป็น stoneware ทนไฟแล้วก็มีเสียงเป็นเอกลักษณ์คือเหมือนเสียงแก้วเสียงอะไรแต่มีน้ำหนักมีเสียงต่างจากดินที่อื่นมีเอกลักษณ์คือมี แร่เหล็กในดินที่มันออกมา มีความมันวาวต่างจากดินที่อื่นที่ดินที่อื่นไม่สามารถทำได้ มาตรฐานงานที่ผมปั้น ชิ้นงานประเมินราคานี่ ผมขายชิ้นละ 500 ครับ สแตนดาร์ดไปหลักพันถึง 2,000 คือสแตนดาร์ดคือชิ้นละ 500 ครับ เพราะว่ามันเป็นงานมือ ชิ้นที่แพงที่สุดที่เคยขายมาก็ 2,500 ครับ ขึ้นรูปขั้นตอนกระบวนการ ต่างจากขึ้นเครื่องที่งานที่เป็นแมสโปรดักต์ที่มันทำหลายๆ กับเอกลักษณ์มันบ่คือกันนะครับ เฮาขึ้นมือทุกชิ้นนะ ของผมนี่ความหลากหลาย แล้วแต่ลูกค้า คือผมเฮ็ดได้เบิดครับ ถ้าลูกค้าหยังมาเห็น เขาจะได้เห็นว่าเฮาสามารถเฮ็ดได้หลากหลาย และมันก็มีตัวเลือกนะครับ ถ้าสมมติว่าเฮาเฮ็ดงานเป็นแมสโปรดักต์อย่างหนึ่ง มันตันนะครับ ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่เฮ็ดอย่างอื่นนี่สิไปบ่ได้นะ เฮาเฮ็ดเพื่อความหลากหลาย แต่ตอนนี้มันยังบ่สำเร็จดอก แต่มันต้องอาศัยความบ่มเพาะก่อน ฝึกประสบการณ์ไป เฮาค่อยๆขยับไป เพราะว่าเฮายังบ่มีชื่อเสียงที่แบบส่ำศิลปินรุ่นใหญ่นะครับ เฮาก็ค่อยเก็บเกี่ยวไป